การดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวคือหน้าที่ของเราครับ เพราะเราคือกองมาตรฐานและกำกับความปลอดภัยนักท่องเที่ยวสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ การทำงานของเราเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2549 โดยจัดตั้งเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวภายในสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อสร้างมาตรฐานการท่องเที่ยวควบคู่กับการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวครับจากนั้นในปีพุทธศักราช 2554 จึงได้จัดตั้งศูนย์บริการนักท่องเที่ยวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นแห่งแรกเพื่อทำหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากนักท่องเที่ยวและเมื่อปีพุทธศักราช 2559 ได้ยกฐานะขึ้นเป็นกองมาตรฐานและกำกับความปลอดภัยนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นส่วนราชการขึ้นตรงต่อสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจนถึงปัจจุบันครับ กองมาตรฐานและกำกับความปลอดภัยนักท่องเที่ยวเป็นหน่วยงานที่ดูแลด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกมิติครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนามาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวการแก้ไขปัญหาและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวซึ่งทำหน้าที่ประสานงานร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่ออำนวยความสะดวกช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้นักท่องเที่ยวและเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพเราจึงได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานช่วยเหลือนักท่องเที่ยวมากกว่า 250 คน ปฏิบัติงานตามสถานที่ต่างๆ เช่น ท่าอากาศยาน สถานีขนส่ง สถานีรถไฟ และในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญยอดนิยมทั่วประเทศ
และมีกองทุนช่วยเหลือเยียวยานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ประสบเหตุในประเทศครับ
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มกำกับและติดตามการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการประสานงานและสร้างความร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวอย่างบูรณาการอีกด้วยครับ เรากองมาตรฐานและกำกับความปลอดภัยนักท่องเที่ยวพร้อมแล้วที่จะดูแลและสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยทางการท่องเที่ยวให้แก่นักท่องเที่ยวทุกคนครับ